มันสนุกดี! เอคิติเก้เปิดใจรับการแข่งขันจากอิซัคอย่างมืออาชีพ ยินดีรับความท้าทายจากกองหน้าค่าตัวสถิติสโมสร อูโกเอคิติเก กองหน้าคนใหม่ของลิเวอร์พูลได้ออกมาแสดงความเห็นอย่างตรงไปตรงมาเกี่ยวกับสถานการณ์การแข่งขันในแนวรุกที่กำลังจะเกิดขึ้น เมื่อสโมสรเพิ่งเซ็นสัญญาคว้าตัวอเล็กซานเดอร์อิซัคเข้ามาด้วยค่าตัวสถิติสโมสร ซึ่งคาดว่าจะเข้ามาแย่งตำแหน่งตัวจริงของเขา แม้ว่าเอคิติเก้จะออกสตาร์ทได้อย่างยอดเยี่ยมกับทีมหงส์แดง โดยทำประตูได้ใน 3 เกมแรก รวมถึงเกม Community Shield แต่เขาก็ไม่ได้รู้สึกหวั่นไหวกับเรื่องนี้ โดยกล่าวว่า มันสนุกดี! เมื่อคุณเล่นให้กับทีมที่ดีที่สุด คุณก็คาดหวังว่าจะได้แข่งขันกับผู้เล่นที่ดีที่สุด อิซัคเป็นนักเตะที่ผมเคยดูเหมือนกัน ดังนั้นการได้เห็นเขามาที่นี่จึงเป็นเรื่องที่น่ายินดี มันจะเป็นการแข่งขันที่หนักหน่วง แต่ผมจะมุ่งมั่นทำผลงานให้ดี เพื่อให้มันเป็นปัญหาสำหรับผู้จัดการทีม นอกจากตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าแล้ว เอคิติเก้ยังสามารถเล่นเป็นปีกซ้ายได้อีกด้วย ซึ่งในตำแหน่งนั้นคู่แข่งของเขาคือโคดี้กัคโป และริโอเอ็นกูโมฮาดาวรุ่งวัย 17 ปี ความท้าทายทั้งในระดับสโมสรและทีมชาติ เอคิติเก้ยอมรับว่าชีวิตของเขาเปลี่ยนแปลงไปอย่างมากหลังย้ายมายังแอนฟิลด์และเขากำลังรับมือกับความคาดหวังที่สูงขึ้นด้วยทัศนคติเชิงบวก แน่นอนว่าชีวิตผมเปลี่ยนแปลง เอคิติเก้กล่าวเสริม การย้ายมาที่ลิเวอร์พูลเป็นการย้ายทีมครั้งใหญ่ และผมถูกจับตามองเพิ่มขึ้นเป็นพันเท่า แต่ผมมองมันในแง่บวก มันดีมาก นี่คือจุดที่ผมต้องการจะยืนอยู่ เขายังกล่าวถึงการแข่งขันในทีมชาติฝรั่งเศส ซึ่งเต็มไปด้วยผู้เล่นแนวรุกระดับโลกอย่างคีเลียนเอ็มบัปเป้ อุสมานเดมเบเล่ มิคาเอลโอลิเซ่ เดซิเล่ดูเอ และแบรดลีย์บาโคลา เขากล่าวว่า มันเป็นความยินดีอย่างแท้จริงที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มกองหน้าทีมชาติฝรั่งเศส ผมกำลังมองมันว่าเป็นประสบการณ์การเรียนรู้เพราะพวกเขาเป็นนักเตะที่มีประสบการณ์มากกว่าผมในทีมชาติ
ช่วยสนับสนุนหมี่เหลือง PODCAST ง่ายๆ กด subscribe กดไลค์และแชร์ กด thanks เป็นค่ากาแฟให้ทีมงานครับ ทุกการสนับสนุนคือกำลังใจให้เราสร้างสรรค์ผลงานดีๆ ต่อไปนะครับ